บอลพร้อมหน้ากันอีกแล้วสำหรับคู่ของกุ๊บกิ๊บ สุมณทิพย์กับสามีบี้ ธรรศภาคย์ และลูกสาว ทั้งสองน้องเป่าเปาลูกสาวคนโตและลูกสาวคนเล็กน้องเป่าเป้ที่ยกครอบครัวกันไปร่วมงานแต่งงานหลานสาวของกุ๊บกิ๊บที่เพิ่งเข้าสู่ประตูวิวาห์ ซึ่งล่าสุดกุ๊บกิ๊บได้โพสต์โมนี้ลงอินสตาแกรมกับแคปชั่นที่เขียนไว้ว่า Happily ever after to my niece Bella Fisher and welcome of Goofy to our family เห็นกันมาตั้งแต่เล็กตอนนี้หลานสาวอีกคนน้องเบลลูกสาวป้าแอลแต่งงานแล้วดีใจกับหลานมาก ขอให้มีความสุขรักกันมีเมตตาต่อกันตลอดไปนะโปรดเลื่อนดูเด็กโปรยดอกไม้ด้วยค่ะ และแฟนๆที่เห็นนอกจากจะเห็นภาพครอบครัวสุดอบอุ่นของกุ๊บกิ๊บแล้ว ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ถึงน้องเป่าเปากันเยอะมาก เพราะว่าโตแล้ว ก็ยิ่งสวย เช่นเป็นสาวแล้ว พี่เปาสวย เป็นสาวจัง เป่าเปาโตเป็นสาวไวมาก เป่าเป้ก็น่ารัก โอ้ยเผาเผาสวยจังเลยดีใจกับคุณเบลด้วยค่ะ โอ้ยยอยเปาสวย จังเลยลูก พี่เปาเหมือนคุณแม่มาก ดูสายตาหนุ่มๆนะๆทั้งหลานเอ็นดูหลานจัง พี่เปาสวยน้องเป้น่ารัก เปาสวยมาก เลยลูก พี่เปาน้องเป้น่ารักมากๆรัก เป่าเปาสวยอินเตอร์มากรัก สาวน้อยสวยมากค่ะ เจ๊เปาสวยมาก